กาญารี่อันดับ 14 จะเปิดบ้านเจอกับ เอซี มิลานรองจ่าฝูงกาญารี่มี 18 แต้ม เกมล่าสุดบุกไปเบียดชนะโตริโนมา 2-1 นะครับตัวหลักชุดนี้ก็จาลูก้าเกตาโนเซมิคิลิซอยครับกองหน้าตุรกี แล้วก็มีเซบาสเตียนเอสโปซิโตเป็นตัวเลือกนะครับในขณะที่ เอซี มิลาน 35 แต้มเกมล่าสุดยังฟอร์มดีต่อเนื่องนะครับเปิดบ้านถล่มเวโรนามา 3-0 ครับมักซ์อเลกรีมีดาวดังเพียบนะครับรูเบนลอฟตัสชีกลูก้าโมดิชอาเรียงราบิโอนอเล็กซิสซาเลมาเกอร์ข้างหน้าก็คริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูนัดที่แล้ว 2 ลูก เช่นเดียวกับคริสเตียนพูลิสิตก็ทำ1ประตูในเกมล่าสุดนะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วกินกันไม่ลงเสมอกันทั้ง 2 นัดบ้านกายารี่จบ 3-3 บ้านมิลานจบ 1-1 คู่นี้ก่อนเกม เอซี มิลานบุกมาเป็นต่อนะครับมิลานของแม็กซ์อเลกรีนี่เครื่องเริ่มติดชนะ 4 จาก 5 นัดหลังสุดนะครับคือลุ้นแชมป์เต็มตัวครับมิลานสถานการณ์นี่ตามหลังเพื่อนร่วมเมืองอย่างอินเตอร์อยู่ 1 แต้มแต่ว่าลงเล่นก่อนนะครับถ้าบุกชนะก็จะกลับไปเป็นจ่าฝูงชั่วคราวก่อนครับกายารี่อาจจะเหนียวแน่นในบ้านแต่พี่เจตมองว่าตัวผู้เล่นดูเป็นรองเยอะนะครับแถมเอ็นคุนคูกับพูลิสิตเริ่มยิงประตูได้ต่อเนื่องด้านกลางมิลานก็แน่นปึกกระแสต่างประเทศก็ไหลมิลานนะครับวัดใจเอซีมิลานจะบุกมาเบียดอย่างน้อย1ประตูเก็บ3แต้มครับ